ค้นวัดหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวัด เสือเหลืองมัวเลิงล่าว่าเฮ้ยทางราชการเขาไม่สนใจเราแล้วนะครับ วันนี้ผมได้รับแจ้งมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีท่านเลขา โกนะครับเลขาโกเลขาปปทนะครับและผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ และมีพลเอกไกรบุญสวดทรงด้วยนะไกรบุญนี่เดือนกันยาก็จะเกษียณแล้วนะครับเป็นรอง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ นำกำลังไป ลุยเสือเหลืองทั่วประเทศเลยหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าจุดครับ ค้นวัดหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวัด <laughs> เสือเหลืองมัวเลิงล่าว่าเฮ้ยทางราชการเขาไม่สนใจเราแล้วนะครับ มัวรบกับเขมรอยู่นะครับอยู่ทางนี้ตีปีกพับๆนะครับ <laughs> ตอนนี้นะโอ้ยเสือเหลืองนี่โดดเลยครับมีโดดหนีไปได้กี่คนก็ไม่รู้นะครับผมไม่เรียกเป็นรูปแล้วนะครับเดี๋ยวนะผมดู นะครับ ไอ้น้องเขาส่งข้อมูลมาให้นะครับเสือเหลืองมันเดี๋ยวนะฮะ กี่วัดก็ไม่รู้เดี๋ยวนะครับเขารายงานผลมานะครับ เรียนผู้บังคับบัญชาวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีส สปสพบชกนะครับคือศูนย์ปราบอลัชชีเนี่ยนะครับศูนย์ปราบไอ้พวกเสือเหลืองเนี่ยนะครับรายงานผลการปฏิบัติวันนี้ วันนี้เข้าทำการตรวจค้นเป้าหมายหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดนะครับ จับกุมแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสองเป้าหมายนะครับ ไม่พบตัวเป้าหมายคือพบตัวพวกพระพวกเจ้าวาดอะไรเนี่ยนะครับสิบเจ็ดเป้าหมายนะครับ อยู่ระหว่างติดตามสองเป้าหมายคือโดดหนีไปเนี่ยสองเป้าหมายนะครับเห็นรถตำรวจมาแม่นโดดกุฏิหนีเลยเนี่ยครับนะเป็นเป้าหมายสำคัญยี่สิบเอ็ดเป้าหมายจับกุมแล้วยี่สิบเป้าหมายไม่พบเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายนะครับ อาจจะติดนิมนต์หรือไปนอนกกสีกาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ รวมสรุปผลการปฏิบัติจับกุมเป้าหมายที่เป็นพระทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รูป นะครับ เป้าเป้าหมายหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รูปนะครับจับกุมแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรูปไม่พบตัวสิบเจ็ดรูป อยู่ระหว่างติดตามหนึ่งรูปจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ <laughs> มึงซวยละนะครับ คือบางคนเนี่ยมีหมายจับ บางคนหนีคดีมานะครับหนีคดีมา ตอนนี้ระเบียบของ สำนักพุทธ หรือระเบียบของกรมการศาสนาผมก็ไม่รู้นะครับ ทำไมไม่ตรวจประวัติก่อนล่ะต่อไปใครจะบวชนะครับ ให้ตรวจสอบประวัติกับตำรวจก่อนว่าเป็นคนร้ายมีหมายจับไหมซึ่งมันขาดคุณสมบัติที่จะบวชอยู่แล้วนะครับ บางคนก็ ไปก่อคดีมา หนีเอาผ้าเหลืองคุมตัวเข้าไว้ แล้วก็แอบบวชนิ่งๆไม่ต้องทำมาหากินอะไรนะครับ พอคดีขาอายุความเช่นไปฆ่าคนตายมาปล้นทรัพย์มาบวชสิบห้าปียี่สิบปีนะครับบางคนขึ้นเป็นเจ้าวาดบางคนมีเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนะครับ ผมก็มานั่งขำว่าเออ แทนที่มันจะประกาศดำเนินการค้น ผู้ค้ายาเสพติดทั่วประเทศ สองร้อยเป้าหมายสำคัญ หรือตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพล สามร้อยเป้าหมายสำคัญ เออ กลายเป็นบุกไอ้เสือเหลืองนะครับเสือเหลืองเลย ตอนนี้แม่นไม่ชอบตำรวจแล้วนะพอตำรวจไปวัดเนี่ยเมื่อก่อนนี้ พระเนี่ยจะระแวงไอ้ไอ้จรูญเกียรติไอ้โกเนี่ยไอ้ไอ้เต่าเนี่ย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ้โกภูมิสารเลขาปปทสองคนนี้เกาะหูกันเข้าวัดไหนก็ ชิบหายวัดนั้นนะครับจะไปจับเจ้าอาวาสเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ระวัง ตำรวจจะไปทำบุญเนี่ยพระจะเหลียวหน้าเหลียวหลังนะ เฮ้ยมาเช็คอะไรวะมาตรวจสอบอะไรวะ ผมก็ชื่นชมน้องเขานะครับชื่นชมผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับชื่นชมจรูญเกียรติปานแก้วนะครับแล้วก็ ท่านเลขาภูมิสารนะครับเลขาปปทถามว่า มันเป็นการชำระละล้างชำระล้าง พระเลวๆให้หมดไปจากประเทศไทยนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับเราจะได้ไหว้พระได้ด้วยความสนิทใจนะครับ แล้วก็จะตรวจปัสสาวะ พระเราไม่ใช่ไปลบหลู่แล้วครับถ้าติดยงติดยานี่อย่าให้ไปบวชนะครับ อย่าให้ไปบวชจับศึกจับขังคุกไปนะครับ พระเล่นหวยเล่นการพนันไม่อยู่ในทำนองครองธรรมนะครับ พระที่มีเรื่องกับสีกาอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้ครับ บางคนไปบวชนี่ตายห่าแล้วก็ อาศัยผ้าเหลืองหากินนะฮะอาศัยผ้าเหลืองหากินนะ ทำช่อง TikTok ผมมีอยู่นะช่องสำรอง TikTok ผมนะเดี๋ยวนะ มือปราบขุนดงหนึ่งแป๊บนะเดี๋ยวนะ ช่องเดี๋ยวครับ เดี๋ยวขึ้นก็ได้ลองขึ้นก็ได้นะฮะลองขึ้นก็ได้ผมกลัวมันจะโดนบล็อกไปอีกนะ แป๊บนะเดี๋ยวขึ้น นะครับ ไม่ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไว้วันหน้าก่อนนะครับ ผมอุทธรณ์ไม่เป็นครับพอเขาบอกว่าท่านได้นั่นแล้วนะท่านได้นั่นกดออกผมก็ยอมเลยครับกดออกก็ออกครับยอมซิโลลาบนะ ยอมซิโลลาบนะครับไม่เป็นไรครับ คือ ในส่วนตัวผมนะ คนจะติดตามเป็นกี่ล้านก็ช่าง ผมเป็นคนไม่ได้ทำคลิปอัดเข้าไปนะครับ ไม่ได้ทำคลิปอัดเข้าไปไม่ได้ไป ปรารถนาหวังที่จะมีรายได้ตรงนั้นเพียงแต่จะสื่อสารออกไปให้กับ เอฟ ซี ผมกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเท่านั้นเองอะฮะมาเนี่ยนะครับ ก็เลยเอาอย่างนี้ก่อนนะครับเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ช่องนะเปิดใหม่ก็ยังไม่มีคนตามนะครับเดี๋ยว ผมให้เขาทำผู้ชำนาญการทำหน่อยนะครับไอโอ๊ค ไอโอ๊ตทำให้แล้วก็ ผมค่อยมาบอกว่าเป็นช่องไหนนะครับผมไลฟ์สดแล้วผมเปิดอย่างเงี้ย เอฟ ซี ก็ช่วยไปกดให้ได้สักพันหนึ่ง ผมก็จะขึ้นไลฟ์เลยนะครับแต่ว่าช่องนั้นเขาละเอียดอ่อนนะครับพูดอะไรก็ พูดอะไรก็ โดนบล็อกโดนบล็อกผมก็ เออ ในเมื่อเขาบล็อกเราอยู่เรื่อยเขารังเกียจเราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยวะ เราก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่ช่องนี้คำถามมันจะค้างไง ก็ตอบคำถามท่านไม่ค่อยได้นะครับ